สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสติรัตน์ พดุงพงศ์ รับหน้าที่ในการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ระหว่างวันที่ 7-9 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นางสาวปานี มานาบัง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ได้มอบหมายให้ นางสาวทัศนี ทนสารน้อย นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมต้อนรับคณะกรรมการและนำเสนอผลงานการบูรณาการความร่วมมือภายใต้โครงการ To be Number One ณ ห้องประชุมสิรินธร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว พร้อมทั้งได้ต้อนรับ นายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน เนื่องในโอกาสลงพื้นที่ดูสถานที่เตรียมจัดตั้ง OQ ในรูปแบบ MOU และได้เข้าร่วมประชุมเพื่อเป็นการประสานข้อมูลและประสานการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสระแก้ว เพื่อนำคนต่างด้าวมาทำงานกับนายจ้างในประเทศ นอกจากนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ได้ร่วมคณะของนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจสถานที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการนำคนต่างด้าวผ่านด่านตรวจคนหางาน และส่งคนต่างด้าวไปยังสถานที่กักตัว ก่อนส่งทำงานกับนายจ้าง ณ ด่านคลองลึก และได้ดูสถานที่เตรียมจัดตั้ง OQ ในรูปแบบ MOU จำนวน 5 แห่ง โดยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา นางสาวปานี มานาบัง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดสระแก้ว และประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดสระแก้ว ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีนายธีรชัย ลิ้มประสิทธิ์ศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานการประชุม พร้อมทั้งได้มอบหมายให้ นางสาวทัศนี ทนสาน้อย นิติกรปฏิบัติการ และนายรัฐศาสตร์แสนคำ เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ บริษัทเอลิทคราฟท์เปเปอร์ จำกัด ซึ่งได้ดำเนินการให้แก่บุคลากรตามรอบเวลาที่กฎหมายความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานกำหนด เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและซักซ้อมการป้องกันและระงับอัคคีภัยภายในอาคาร สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook และ YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ